Happy Box กล่องปันด้วยใจของเราเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาล็อตแรกส่งออกไปแล้วนะครับหลายท่านได้รับส่งภาพกลับมาเราก็ชื่นใจ
ค่ะ อืม
นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจิตอาสาด้วยเหมือนกันนะฮะในทางหนึ่งขณะที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังคงเร่งมือครับแพ็คอุปกรณ์ต่างๆลงกล่องเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะส่งต่อเป็นล็อตที่สองแล้วครับ
ค่ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของรูปภาพแล้วก็ข้อความครับคุณผู้ชมครับที่ผู้ที่ได้รับเครื่องอุปโภคบริโภคจาก Happy Box กล่องปันด้วยใจภายใต้โครงการ Mono Twenty-nine ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มที่ตอนนี้ก็ทยอยส่งถึงมือผู้รับนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะหลายครอบครัวบอกว่าเครื่องอุปโภคบริโภคเหล่านี้เนี่ยสามารถทำให้อิ่มท้องไปได้หลายมื้อเลยนะครับพอเห็นแบบนี้แล้วแน่นอนครับเราทุกคนนะ Mono Twenty-nine ก็มีรอยยิ้มนะฮะหลังจากที่ได้อ่านข้อความต่างๆที่ส่งเข้ามานะฮะก็ได้เห็นข้อความได้อ่านข้อความได้เห็นรูปภาพที่ท่านส่งเข้ามาแทบจะทุกคนเลยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดเนี่ยอยากจะแบ่งปันก็สามารถที่จะถ่ายรูปหรือว่าแจ้งเข้ามาที่เพจ Facebook ทั้ง Mono ทเวนตี้ไนน์ News แล้วก็ Mono ทเวนตี้ไนน์ ได้นะครับ
ค่ะ
ว่าท่านได้รับ Happy Box จากเราไปแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างแบ่งปันกันนะฮะส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้รับกล่องใจเย็นๆนะครับหลังจากที่ร่วมกันลงทะเบียนมาแล้วเนี่ยนะฮะอดใจรอนิดเดียวครับเพราะว่าตอนนี้ทั้งผู้บริหารทั้งผู้ประกาศข่าวนักแสดงศิลปินรวมไปถึงพี่ๆน้องๆพนักงานของ Mono Twenty-nine พวกเราเป็นจิตอาสากันแล้วก็เร่งแพ็ค Happy Box กล่องปันด้วยใจกันที่เหลือเนี่ยให้แล้วเสร็จนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าทุกอย่างทุกขั้นตอนอยู่ภายใต้มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคมีการเว้นระยะห่างมีการพ่นฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้ครับเราจะจัดส่ง Happy Box เป็นล็อตที่สองนะครับ จากเดิมครับในส่วนของโครงการ Mono Twenty-nine ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มเนี่ยนะฮะอย่างที่เราเคยได้รายงานและก็ประชาสัมพันธ์เนี่ยนะฮะเราตั้งเป้าเอาไว้ที่สามร้อยกล่องนะฮะแต่ว่าด้วยปัญหาด้วยผลกระทบมีผู้ที่เข้ามาลงทะเบียนมากถึง หกพันห้าร้อย ท่านก็แน่นอนแหละว่า หกพันห้าร้อย ครอบครัวซึ่งผู้บริหารในเครือ Mono Next ก็ได้เห็นถึงความเดือดร้อนตรงนี้แล้วก็ปัญหาของทุกๆท่านนะครับเราจึงได้พิจารณารายได้ของรายการข่าวจากทุกช่องทางของ Mono Twenty-nine นะครับรวมมูลค่าแล้วก็กว่า ห้า ล้านบาทจัดซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารกว่า สามสิบสอง ตันนะก็ สามหมื่นสองพัน กิโลกรัมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีก สองแสน ซองมีปลากระป๋องอีก หกหมื่น กระป๋องมีนมกล่องอีก ห้าหมื่น กล่องไข่เค็ม สองหมื่นหกพัน ฟองแล้วก็มีน้ำพริกอีก หนึ่งหมื่นสามพัน ซองนะครับทั้งหมดนี้ฮะเราก็จัดใส่ Happy Box กล่องปันด้วยใจของเราแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับไปรษณีย์ไทยเพื่อนไทยร่วมทางเคียงข้างคนไทยในทุกสถานการณ์ที่เอื้อเฟื้อการจัดส่ง Happy Box กล่องปันด้วยใจโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านพันธมิตรทุกท่านครับที่ได้จัดส่งเครื่องอุปโภคบริโภคมาร่วมกันสร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างกำลังใจให้กับสังคมไทยผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ
เราใช้สนามบาสเกตบอลสี่สนามใหญ่นะครับในการแพ็คของแต่ว่าต้องมีระยะห่างก็เลยทำให้
ค่ะ
คนที่ลงไปช่วยกันแพ็คในเวลาเดียวกันเนี่ยมีอยู่อย่างจำกัด
ค่ะ
อืม
นะครับ ดังนั้นก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าน้ำใจเหล่านี้จะถูกส่งตรงไปถึงคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนไว้
ค่ะ
หกพันห้าร้อย คนอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ได้รับผลกระทบอยู่ณขณะนี้นะคะ